ท่านผู้ชมครับเราอยู่กับโลกแห่งความทันสมัยนะครับรอบๆตัวผมเนี่ย คือย่านที่ ทันสมัยที่สุดแล้วก็จอจายสุดในกรุงเทพครับสุขุมวิทซอยหนึ่งครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบ้านที่สวยสุดหลังหนึ่งนะครับเวลาทำอะไรบ้านนี้ไม่ได้เลยครับแล้วผมตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้ชมบ้านหลังนี้ครับตามมาเลยครับ ผมอยู่กับคุณแอร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้บริหารอริยาสมสวัสดีคุณแอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อริยะเนี่ยคือฉลาดเฉลียวเป็นอารยะอารยชน
ใช่ใช่ผู้เจริญ
ใช่ไหม ด้วยปัญญาทุกอย่าง
ทางจิตใจ
ทั้งทั้งร่างกายจิตใจ
ค่ะ
อาสมก็คือที่อยู่ของผู้มีปัญญา
ที่พักอาศัยใช่ค่ะ การใช้โครงสร้างที่เป็นที่เป็นกำแพงรับน้ำหนัก
อืม
มันเลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของความเป็นเรือนไทยนี้ยังอยู่อะค่ะแม้ว่าจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตแล้วก็ตาม
ใช่ใช่ อ่า พอเข้ามาปั๊บเนี่ยเราเราเห็นหน้าต่างที่เป็น bay window คือหน้าต่างที่สูงมากเลยนะฮะ
แล้วเหมือนกับเป็นจุดที่จะจ่ายลมให้ทั่วไป
อืม
เพราะว่าหลังจากระเบียงอันนี้ขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเป็นเหมือนเป็น family area ค่ะ
นี่แหละคือจุดที่ทำให้ทำให้แบบ ยอมรับบ้านหลังนี้แล้วอะเห็นปั๊บแล้วแบบแบบอยากเข้ามามากเลยอยากเห็นมากเลย นี่ผมชอบมากเลยนั่งเสร็จปุ๊บก็มองไปข้างนอกเห็นสวนเห็นสระว่ายน้ำนะฮะ เห็นสายลมแสงแดดเห็นเงาโอ้โหมันโรแมนติกมาก แต่บ้านหลังนี้ก็จะมีเรื่องราวเยอะนะครับรอบๆข้างนี่ก็คุณแอร์ก็ได้ทำแต่ได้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 ทำเป็นเป็น
ค่ะ
boutique hotel เล็กๆ ที่เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นหนังสือดีเล่มหนึ่งนะที่ที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเรือนเรือนทรงไทยนะครับ เข้าสู่อาคารบ้านแบบ
ค่ะ
ก่ออิฐถือปูนแล้วก็แล้วก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก คือสร้างบ้านหลังแรกเสร็จก็มาสร้างหลังนี้ต่อ
ใช่ค่ะเอ่อปรับปรุงแล้วก็เป็นห้องพักแขก
เป็น boutique hotel
ใช่ค่ะ
นี่คือการ ก้าวไปข้างหน้านะครับ สู่ความทันสมัยโดยที่ผสมผสานกันเกิดเป็นไทยใหม่ขึ้นมา ไม่ละทิ้งนะครับ เป็น modern contemporary ไทยนะครับ ผมไม่แปลกใจครับว่าอาคารหลังนี้ เจ็ดสิบสี่ ปีครับ ก็ยังสวยอยู่ ลองหาความลับที่ซ่อนอยู่ดิครับ ผมผมเชื่อว่าท่านค้นพบเนี่ย อาคารท่านก็จะสวยอย่างนี้ครับ บ้านท่านจะสวยอย่างนี้นะครับ เยี่ยมมาก